ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งในปี 2026 ปีใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และผมตื่นเต้นมากที่ได้พาคุณไปอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหาร รวมถึงยานเกราะที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสมรภูมิรบแห่งอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสและสร้างความสนใจไปทั่วโลก นั่นก็คือ T-40 Armata ที่เพิ่งถูกนำมาแสดงในประเทศคูเวต ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิดรถถังยุคใหม่จากรัสเซียมาถึงตะวันออกกลางแล้ว แอลมันกำลังสร้างแรงกระเพื่อมในวงการทหารอย่างมาก เรามาเริ่มจากสิ่งที่ T-40 Armata คือและทำไมมันถึงมีความสำคัญ T-40 เป็นการพัฒนาต่อจาก T-14 ซึ่งเป็นรถถังหลักของรัสเซียโดยในรุ่นใหม่นี้ได้มีการปรับปรุงหลายด้าน เช่นระบบเครือข่ายที่เร็วขึ้นกรอบแบบ modular ที่แข็งแกร่งขึ้น และระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สามารถใช้งานได้หลากหลายภูมิประเทศ รวมถึงในทะเลทรายด้วย ความน่าสนใจคือคูเวตซึ่งเดิมทีใช้รถถังจากชาติตะวันตก เช่น M1A2 Abrams และ Leopard 2 ตอนนี้กลับแสดงความสนใจใน T-40 การที่ประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา หันมามองรถถังจากรัสเซียถือว่าเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในงานแสดงอาวุธที่จัดขึ้นนอกเมืองคูเวตซิตี้ช่วงต้นปี 2026 ได้มีการนำ T-40 มาโชว์พร้อมรถสนับสนุนและระบบสั่งการเจ้าหน้าที่จากทั้งสองประเทศก็มีการพูดคุยกันอย่างเข้มข้น และในเวลาต่อมาก็มีการประกาศอย่างเงียบๆว่าคูเวตได้รับ T-40 มาทดสอบใช้งานจริงแล้ว จากข้อมูลที่มี T-40 Armata มีความแตกต่างจาก T-14 อย่างชัดเจนจุดแรกคือป้อมปืนไร้คนขับได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบ AI ที่สามารถตรวจจับและประเมินภัยคุกคามได้อัตโนมัติ ปืนใหญ่หลักขนาด 125 มิลลิเมตร ยังคงอยู่แต่ตอนนี้สามารถใช้กระสุนอัจฉริยะ และยังมีระบบยิงโดรนขนาดเล็กภายในรถได้อีกด้วย ลูกเรือ 3 คนยังคงนั่งอยู่ในแคปซูลเกราะด้านหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก โดยเฉพาะในการรบแบบใกล้ชิดหรือในเขตเมือง ในการทดสอบในทะเลทรายคูเวต T-40 ได้แสดงให้เห็นถึงความทนความร้อน การกรองฝุ่นและระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่รถถังหลายรุ่นจากประเทศอื่นๆ ยังมีปัญหา ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ตะวันออกกลางยังคงเป็นภูมิภาคที่มีกำลังทางทหารสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การที่คูเวตหันมาลองใช้เทคโนโลยีรัสเซียแบบนี้ อาจไม่ใช่การต่อต้านใครแต่เป็นการเพิ่มทางเลือกเพื่อความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ สภาพแวดล้อมการสู้รบในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงเร็ว และประเทศต่างๆ ก็ต้องการตัวเลือกที่หลากหลายเพื่อปรับตัวให้ทัน รัสเซียเองก็ใช้โอกาสนี้ผลักดันอุตสาหกรรมอาวุธของตนอีกครั้ง โดยเฉพาะหลังจากที่การเจรจาระหว่างประเทศคลี่คลายลงในปี 2025 มีข่าวว่า T-40 มีตัวเลือกระบบสนับสนุนในประเทศผู้ใช้งาน เครื่องยนต์ไฮบริดและระบบซอฟต์แวร์ที่เข้ากันได้กับมาตรฐาน NATO แม้ว่าสิ่งหลังนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ บางคนยังสงสัยว่าแพลตฟอร์ม Armata ยังไม่เคยถูกใช้จริงในสนามรบมากพอ คำวิจารณ์นี้ไม่ผิดแต่การทดสอบในคูเวตจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการพิสูจน์ว่า T-40 จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในสถานการณ์จริง หากผลออกมาดีคูเวตอาจกลายเป็นประเทศแรกนอกเหนือจากรัสเซียที่นำ T-40 เข้าประจำการจริง สุดท้ายแล้วคำตอบไม่ได้อยู่ที่คำโฆษณาหรือคำวิจารณ์ แต่น่าจะอยู่ระหว่างกลาง T-40 คงไม่มาแทนที่ Abrams หรือเลคเลอร์สได้ทันทีแต่การมาถึงของมันคือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงแนวทางใหม่ในสงครามยุคหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ปี 2026 จะมีอะไรอีกมาก